ลูกพาหลานกินจิ้ม จุ่ม
จิ้มจุ่ม
หมูแจ่วฮ้อนค่ะ กินแจ่วฮ้อนเนาะค่ะเนาะม้วนเหนียวใส่แล้วค่ะ อันนี้ก็ม้วนหมูม้วนเนื้อนะคะน้ำจิ้มยายวันเฮ็ดเองค่ะ เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวค่ะเพราะเด็กน้อยกินขมบ่ได้ก็เฮ็ดน้ำจิ้มเปรี้ยว อืม
อืม
ผักก็มี มีผักบุ้งผักขึ้นฉ่ายผักโหระพา แล้วก็มีผักหยังผักผักนางเลิศผักชะ ผักอีเลิศนั่นแหละค่ะผักใบชะพูน่ะค่ะมีตัวนี้ล่ะผักกาดว่าเด็กน้อยคงสิบ่กิน แล้วมีเห็ดแล้วก็มีอันวุ้นเส้นค่ะ อันนี้ล่ะพวกหมูหมูสไลด์แล้วมีหมูสามชั้นแล้วก็มีเนื้อนำค่ะอ่ะกินกันนักเก็ตไก่แล้วก็มีมีหยังลูก
เป็นฝ้าย
มีไก่ปอกครับ
เป็นไฟด้วยค่ะมื้อนี้อ่า
ไก่ปอก
มากินกันเลยค่ะมื้อนี้ค่ะอากินลูกหลานกินเลย เอาเอาผักก่อนบ่ไผสิเอาผักอ่า ผักก็เอาผักย่าเอาผักลงให้ผักชะพูเอาเอานี่ลงน้ำลูกนี่อ่ะ ยายสิลูกก็ ต้องลูกให้กินอ่ายายเอาลงให้ มีเครื่องในอยู่นี่ ตับก็มีเนื้อนี่เอาเอาเนื้อลงก่อนเนาะ อืม ลงให้ลูกให้หลานกินมื้อนี้ค่ะ หลานกินแจ่วฮ้อนมื้อนี้ แจ่วฮ้อนแบบแซ่บเลยค่ะอ่า อายฮ้วนหวน มีแจ่วฮ้อนแบบแซ่บเอาเห็ดลงน้ำ
แซ่บ
อืมวุ้นเส้นลงน้ำ อืม กินแซ่บเลยมื้อนี้อ่ะกินลูกกินน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มก็แซ่บเด้อลูกนี่เด้อ
กินไฟเลยจ้ะ
น้ำจิ้ม
ครับ
น้ำจิ้มส้มบ่แม่นน้ำจิ้มขมนี่ตักเลย น้ำจิ้มแซ่บ โหระพาใส่ กินโหระพาก็ดี จะได้ตดพูดๆ <laughs> แซ่บแล้วค่ะเด้อมาแซ่บๆนำกันค่ะ อ่าไผสิเอามาญาติตักให้มาโอเคเลยนี่
กดติดตามแม่เหนียวคนสวยด้วยค่ะ
ค่ะมาลูกมาสวยมาก สวยมากงน
มา
สวยมากใส่แม่ใส่ให้
บ่
บ่เอาบ่เอายายเอาคน ตักเอาไปให้มันมาลูก
ครับ
ยายเอาคนเด้อเนาะ ค่ะครับแบบแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแซ่บแซ่บค่ะ ทานบ่แห้งบ่ลูกพอดีแล้วซ้ำนี่ จุ่มเข้าไปลูกอ่ะ กินกินลูกกินกินไม่งน กินแบบแซ่บๆเลยนี่ แซ่บแซ่บค่ะมาเด้อค่ะ อืม น้ำจิ้มแซ่บแซ่บลูก เป๊ะเขาโกโดดข้าคอกจะรอ อืมสุด แซ่บมากค่ะมา มาเด้อพี่ละบ้านมาเด้อพ่อผมมากิน มานี่มาจุ่มมาจุ่มกินแจ่วฮ้อนพาที่หน่อยกินแจ่วฮ้อนมาเด้อจ้า แบบแซ่บเลย จอดสักกัน อืม อืม วันที่เท่าเอ้ยจำ บอกอีหลามากินในเรื่อง
อืม
ไปบอกอีหลาอีหลายายมากินเนี่ยบ่ทันได้โอ้เอิ้นนะแซ่บแซ่บมา อืม
อืม
มาแล้วมีวัน อืม
อืม
เอาอีหลามีไงคุ้มอยู่คนคุ้มดังอย่างดัง กินลูกกินแบบแซ่บเลยน้ำจิ้มแซ่บแซ่บสมสม เผ็ดเผ็ด
จ้ะ
อืมอืม แซ่บหลาย น้ำซุปมันก็แซ่บแซ่บเลยลูก อืมมาแซ่บเลยลูก
อืม
บ่เคยกินแซ่บปานนี้จักเทื่อ อืม อืม
หามบ่ค่ะ
แซ่บคักครับ
หามบ่ขาด
อีกคำหนึ่งก่อนนะ อืม โอเคบ่ลูก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
อาการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าตัวเอามานี่พาลูกพาหลานกินจิ้ม จุ่ม
จิ้มจุ่ม
หมูแจ่วฮ้อนค่ะกินแจ่วฮ้อนแล้วค่ะเนาะม้วนเหนียวใส่แล้วค่ะอันนี้ก็ม้วนหมูม้วนเนื้อนะคะน้ำจิ้มยายวันเฮ็ดเองค่ะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวค่ะพอเด็กน้อยกินขมบ่ได้ก็เฮ็ดน้ำจิ้มเปรี้ยวอืม
อืม
ผักก็มี มีผักบุ้งผักขึ้นชายผักโหระพา แล้วก็มีผักอย่างผักผักนั่งเลิศผัก ผักอีเลิศนั่นแหละค่ะผักใบชะพูน่ะค่ะมีพอดีล่ะผักกาดไว้นิดหน่อยคงสิบ่กิน นะมีเห็ดแล้วก็มีอันวุ้นเส้นค่ะ อันนี้ล่ะพวกหมูหมูสไลด์ มีหมูสามชั้นแล้วก็มีเนื้อนำค่ะอ่ะกินกันนักเก็ตไก่แล้วก็มีมีหยังลูก
เป็นฝ้าย
มีไก่ป๊อบครับ
เป็นไฟด้วยค่ะมื้อนี้อ่า
ไก่ป๊อบ
มากินกันเลยค่ะมื้อนี้ค่ะอากินลูกหลานกินเลย เอาเอาผักก่อนบ่ไผสิเอาผักอ่า ผักก็เอาผักย่าเอาผักลงให้ผักชะพูเอาเอานี่ลงน้ำลูกนี่อ่ะ ยายสิลูกก็ ต้องลูกให้กินอ่ายายเอาลงให้ มีเครื่องในอยู่นี่ ตับก็มีเนื้อนี่เอาเอาเนื้อลงก่อนเนาะ อืม ลงให้ลูกให้หลานกินมื้อนี้ค่ะ หลานกินแจ่วฮ้อนมื้อนี้ แจ่วฮ้อนแบบแซ่บเลยค่ะอ่า อายห้วนหวนหนึ่ง มีแจ่วฮ้อนแบบแซ่บเอาเห็ดลงน้ำ
แซ่บ
อืมวุ้นเส้นลงน้ำ อืม กินแซ่บเลยมื้อนี้อ่ะกินลูกกินน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มก็แซ่บแล้วลูกนี่เด้อ
ถึงไฟเลยจ้ะ
น้ำจิ้ม
ครับ
น้ำจิ้มส้มบ่แม่นน้ำจิ้มขมนี่ตักเลย น้ำจิ้มแซ่บ โหระพาใส่ กินโหระพาก็ดี จะได้ตดพูดพูด <laughs> แซ่บแล้วค่ะเด้อมาแซ่บๆน้ำกันค่ะ อ่าไผสิเอามาญาติตักใหายมาโอเคเลยนี่
กดติดตามยายแหน๋วคนสวยด้วยค่ะ
ค่ะมาลูกมาสวยมาก สวยมากงน
มา
สวยมากใส่แม่ใส่ให้
บ่
บ่เอาบ่เอายายเอาคนนี้ ตักเอาไปให้มันมาลูก
ครับ
ยายเอาคนเล็กเนาะ ค่ะแบบแซ่บๆนะคะเนาะ เฮ็ดแซ่บแซ่บค่ะ ทานมาแห้งบ่ลูกพอดีเราซ้ำนี่ จุ่มเข้าไปลูกอ่ะ กินกินลูกกินกินไม่งน กินแบบแซ่บๆเลยนี่ แซ่บแซ่บค่ะมาเด้อค่ะ อืม
อันนั้นใช่ไหม
น้ำจิ้มแซ่บแซ่บลูก เป๊ะเขาโกโดดข้าคอกจะรอ อืม แซ่บมากค่ะมา มาเด้อพี่ละบ้านมาเด้อพ่อผมมากิน มานี่มาจุ่มมาจุ่มกินแจ่วฮ้อนพาที่หน่อยกินแจ่วฮ้อนมาเด้อจ้า แบบแซ่บเลย จอดสักกัน อืม อืม วันที่เข้าเอ้ยจำ บอกอีหลามากินในเรื่อง
อืม
ไปบอกอีหลาอีหลาใหญ่มากินเนี่ยบ่ทันได้โอ้เอิ้นนะแซ่บแซ่บมา อืม
อืม
มาแล้วมีวัน อืม
อืม
เอาอีหลามีไงกุ้มอยู่หุ่นกุ้มดังดัง